ลุยกันต่อกับกิจกรรมสัมมนาภาษา New Gen คราวนี้น้องๆ จะได้นำเสนอผลงาน และร่วมกันสัมมนาในแนวคิดของคนรุ่นใหม่ ในหัวข้อสำคัญ 3 เรื่อง ได้แก่ The Future of Thailand Education Development in Mind และ Amazing Volunteer ทุกคนได้ปลดปล่อยผลผลิตทางความคิด และศักยภาพด้วยการตกผลึกองค์ความรู้ ด้วยการ brainstorming เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดูกัน
จากการ brainstorming นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อนะคะเด็กๆ เราจะ present ออกมายังไงได้บ้าง ขอให้เวลาในการ present ทีมละ 2 นาที
สำหรับ New Gen ทีมที่ 1 ไอเดียก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับแนวคิด The Future of Thailand เช่น 1. ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศสู่อันดับที่ 1 ของโลก 2. ประชาชนมีจิตอาสา รู้จักช่วยเหลือกัน ซึ่งจะก่อให้เกิดความสามัคคี 3. ส่งเสริมให้มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ 4. ใช้พลังงานหมุนเวียนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและชั้นบรรยากาศ 5. ใช้หุ่นยนต์การเกษตร 6. เพิ่มหลักสูตรนอกตำราเรียน 7. เรียนรู้จากของจริงเพื่อการต่อยอดที่มากขึ้น
ประเทศไทยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะมากๆนะครับ ก็อยากให้คนในประเทศนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวของเรานะครับ ให้แบบว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปเลยนะครับ
มาถึง New Gen ทีมที่ 2 นะครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน กับแนวความคิด Education Development in Mind เช่น 1. พัฒนาสถานศึกษาเพื่อเพิ่มความผ่อนคลายในการเรียน 2. รู้จักเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว 3. สร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ 4. ส่งเสริมระบบการเรียนออนไลน์มากขึ้น 5. เรียนตามสิ่งที่สนใจ 6. เน้นการปฏิบัติลงมือทำ 7. ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ 8. ปลูกฝังจิตอาสา 9. เพิ่มเทคโนโลยีในระบบการศึกษา
โดยพวกเรานะคะเลือกที่จะพัฒนาระบบการเรียนรู้ของแหล่งการเรียนรู้ค่ะ โดยการพัฒนาอาคารเรียนพัฒนาสถานที่เพื่อให้นักเรียนหรือนักศึกษาทุกคนได้ผ่อนคลายในการเรียนมากขึ้นค่ะ
และสำหรับ New Gen ทีมสุดท้ายก็จัดว่าเฉียบไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ กับแนวคิด Amazing Volunteer 1. รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. ผู้คนในสังคมรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3. เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม 4. ทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม 5. รู้จักทำประโยชน์ร่วมกับผู้อื่น 6. จิตอาสาเป็นส่วนหนึ่งของทุกกิจกรรม และเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตและการศึกษา
หนึ่งเลยนะครับจิตอาสาช่วยให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับสองเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนที่ไม่รู้จักกันนะครับ มาช่วยเหลือกัน
ขอชื่นชมเนาะเด็กๆขนาดเวลาในจำกัด แต่ว่าหนูสามารถที่จะพรั่งพรูความรู้ได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าอีก1 ชั่วโมงก็คือสามารถทำสารานุกรมได้เลยนะคะเก่งมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้ทุกกลุ่มหน่อยเก่งมาก
สำหรับการจัดกิจกรรมสัมมนาภาษา New Gen ของกองพลพัฒนาที่ 1 ภายใต้การสนับสนุนของกองทัพบกในครั้งนี้ จากภาพที่เห็นแนวคิดที่ได้ยินทำให้เราเห็นถึงความฉลาดของคน New Gen ที่มั่นใจว่าจะเป็นกำลังสำคัญของชาติและสังคม พร้อมจะเดินเคียงข้างกับคนไทยทุกเจน ด้วยความเคารพในความคิดเห็นซึ่งกันและกัน กองทัพบกสนับสนุนและยกย่องคน New Gen ที่เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างชาติ
เป็นยังไงบ้างคะกับความคิดเห็นของเด็กๆ New Gen สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ
การสัมมนาพวกพี่ให้ความรู้อะไรมากมายให้กับพวกผมมากเลยนะครับ ทั้งความรู้ด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษ การสะกดคำยังไง พูดยังไงครับผม แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่พวกพี่จัดให้ผมเล่นแบบในหอประชุมอะครับ สนุกมากเลยครับ ขอขอบคุณทางกองทัพบกด้วยนะครับ
คำว่าจิตอาสา มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ แต่ถามว่าทำไปแล้วเนี่ยใครได้สังคมได้สุดท้ายมันตกที่ตัวเราใช่ไหมครับ ถ้าสังคมดีเราก็จะได้ประโยชน์นั้นดี อย่างเช่น การที่เราไปช่วยกวาดพื้นกวาดถนนทำประโยชน์ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมันก็คือภาพส่วนรวมที่ดี สุดท้ายสุดถนนที่เราเดิน ถนนที่เราใช้ร่วมกับคนอื่นเขา มันก็จะสะอาดน้ำก็จะไม่ท่วม บ้านเราก็จะไม่ท่วม เราก็จะไปเดินไปไหนก็สะดวก เช่นกันใช่ไหมครับ คนละมือคนละเล็กคนละน้อยช่วยกัน